โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง UFA Channel หรือ UFA ซี เอส อาร์ เอ็น ครับผม วันนี้เราก็จะมีเรื่องสำคัญจะมาบอกนั่นก็คือ เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยตัวอย่างเพลงที่มีชื่อว่า Get Away จากช่องอา Try Hard Ninja นะครับผมถ้าเกิดออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งช่อง Try Hard Ninja เนี่ยก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมจะชอบฟังเพลงของเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็เพลงของเขามักจะเป็นเพลง Final Fantasy แซนอะไรเป็นต้นเนาะนะครับก็ เดี๋ยวอันนี้แหละผมจะเอาเพลง Get Away ของช่อง Try Hard Ninja เนี่ยจะเอามาทำเป็นอ่าเกมดีกว่าผมจะเอามาทำเป็นเกมแบบเป็นเพลงเลยก็คืออ่าช่องเขาอนุญาตผมก็คืออนุญาตให้เอาเพลงของเขาเนี่ยไปใส่ได้ผมไปใส่ฟรีได้แต่มันจะ มีลิขสิทธิ์เอาไว้อยู่นะผมก็คือยังไงลิขสิทธิ์อ่าแบบ แบบยังไงอะแบบ มีข้อความอนุญาตไว้อยู่ว่าเออจากเจ้าของช่องนะก็ช่องช่องเขาอนุญาตให้นะครับผมก็เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวจะเอาอ่า Final Fantasy มาใส่ด้วยนะในเพลง Get Away ของช่องเขาด้วยนะ เดี๋ยว ตอนท้ายคลิปของเพลง Get Away เนี่ยผมจะ ทิ้งช่องของเขาเอาไว้ด้วยนะครับเป็นวงกลมเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา เกมอื่นๆมาใส่ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวก็รอดูกันเอาเนาะเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวอย่างออกมาเนาะหลังจากที่ผมลงคลิปอ่าลงคลิป อันนี้สำคัญเอาไว้ อ่าเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ไว้เสร็จปุ๊บแล้ววันพรุ่งนี้ผมก็จะ ทำการลงตัวอย่างประมาณ ห้าถึงหนึ่งนาทีพอเนาะประมาณห้าสิบถึงหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับก็โอเค นะครับก็อืมอ่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วเนี่ยโอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะเอาเกมพวกเกม Horror เกม Survival อะไรต่างๆเนี่ยผมจะเอามาใส่ในนี้ด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็รอดูกันเอาเนาะภายในสัปดาห์นี้แหละภายในเดือนมิถุนาสัปดาห์ นี้เนี่ยนะครับผมก็โอเคเนาะยังไงก็ สัญญาว่าจะออกมาแน่นอนครับตัวอย่างเพลง Get Away แบบอ่าอนุญาตเนาะเพลงของเขาให้อนุญาต ใส่เข้ามาได้ผมแต่ว่ามันจะมีลิขสิทธิ์คำว่าอนุญาตอยู่นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะก็เพราะว่าเขาให้อนุญาตแล้ว ถ้าเกิดคลิปผมมันมีเพลงอ่าติดลิขสิทธิ์อนุญาตหรือไม่มีอ่าลิขสิทธิ์อนุญาตยังไงก็ขอ อ่าก็ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับโอเคสำหรับนี้ไม่มีนะมากก็มาพูดกันให้เฉยๆนะครับผมพร้อมกับปิดฉากตัวอย่างนี้ไปครับผมอย่างที่สามครับบ๊ายบายครับผม เย้